ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางนะคะ หุ้นดาวโจนส์ VIP นะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมผลสรุปนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สรุปผลนะคะ วันที่ 25 นะคะ เมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างคะพี่น้องจ๋าให้เด่น 8 นะคะ เด่น 8 กับเด่น 7 นะคะ 8 ไม่มานะคะ เด่น 7 มานะคะ หลุดบนไปนะคะ 43 ไม่มาทั้งตัวเด่นและตัววิ่งนะคะ มาล่างนะคะ 7 9 7 ถ้าเข้าเพียนไปเน้นไปมั่นใจที่ 8 มากเกินไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนตัววิ่ง 2 ดันไปอยู่ข้างหน้าเนาะเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะ ให้ 7 ถูกนะคะ แต่วิ่งรูดไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋าถ้าวิ่งรูดนี่เข้านะคะ น่าจะเข้า 79 นะคะ ถ้าวิ่งรูดเนาะก็เข้าตัวกลับอีกเช่นเคยนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 26 นะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาควบคู่กันไปนะคะ สำหรับวันที่ 26 นะคะ 26 เดือน 4 ปี 64 นะคะ แนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP นะคะเจาะให้ 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็แนวทางร่วมกันนะคะ เพียนก็อยากเอามาแบ่งปันเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ให้เด่นนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยังชอบ 8 อยู่นะคะ ก็อยู่ในตารางนะคะ 8 กับ 1 นะคะ วิ่ง 4 นะคะ วิ่ง 4 กับ 5 นะคะ พี่น้องจะวิ่งรูดได้เลยก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าส่วนคู่เจาะก็จะมีนะคะ 80 นะคะ 81 นะคะ 82 นะคะ 83 นะคะ 84 นะคะ ไม่ถึง 85 อีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ถึง 85 นะคะ ส่วนคู่เจาะ1นะคะก็จะมีนะคะ 10 นะคะ 11 นะคะ 12 นะคะ 14 นะคะ และ 15 นะคะ เจาะให้ไม่มากคู่นะคะ แค่ 5 คู่เท่านั้นนะคะ และก็แค่คลิปเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP นะคะ พี่น้องจ๋า ให้เด่นนะคะ 8 เด่น 8 เด่น 1 นะคะ วิ่ง 4 วิ่ง 5 นะคะ ส่วนตัวชอบนะคะ 81 นะคะ 84นะคะ 82นะคะ ส่วนคู่เจาะ1นะคะชอบ15นะคะ14นะคะ แล้วก็12นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดเพียรนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะจบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ